ากฝังแล้วฝากฝังแล้ว เจียงยงหลี่ฝากฝังเจียงอวินชิงลูกสาวของเขาไว้กับข้าเพียงเพราะกลุ่มบริษัทเจียงอันกำลังเผชิญกับการล่มสลายอย่างสมบูรณ์ทันทีที่ข้าได้รับข้อความจากเจียงยงหลี่วิดีโอหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าซูหมิงสวัสดีข้าคือพ่อของอวินชิงคำพูดต่อไปนี้ข้าไม่หวังว่าเจ้าจะทำตามทั้งหมดแต่ข้าก็ยังหวังว่าเจ้าจะจดจำคำพูดเหล่านี้ไว้กลุ่มบริษัทเจียงอันในการต่อต้านกับตระกูลจางค่อยๆถูกทำให้ไร้อำนาจข้าได้ใช้ทุกวิถีทางแล้วแต่ก็ไร้ซึ่งหนทางแต่ข้าก็ไม่ได้ประหลาดใจข้าคาดการถึงวันนี้ไว้แล้วเมื่อหลายปีก่อนเพียงแต่ไม่คิดว่าพวกเราจะล่มสลายเร็วขนาดนี้เร็วเสียจนกระทั่งข้าไม่ทันได้รักษาสิ่งของไว้ได้มากนักแต่ข้าก็พยายามอย่างที่สุดที่จะรักษาสิ่งล้ำค่าบางอย่างไว้ซึ่งอยู่ในไฟล์แนบของเจ้าแล้วข้าไม่คาดหวังให้เจ้าช่วยลูกสาวข้าทวงทรัพย์สินคืนเพียงหวังว่าเจ้าจะปกป้องชีวิตของพวกนางทั้งสองได้เมื่อได้ยินเช่นนั้นข้าขมวดคิ้วเล็กน้อยสถานการณ์กลับเลวร้ายถึงเพียงนี้นี่มันการฝากฝังก่อนตายจริงๆสินะจากนั้นในวิดีโอชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามาจากนอกประตูชายชราผู้นั้นชื่อเหลยเฉินเคยเป็นทั้งเลขานุการพ่อบ้านและองครักษ์ของเจียงยงหลี่ท่านประธานท่านควรจะไปตายได้แล้วเหลยเฉินยืนกอดอกสั่งการน้ำเสียงหนักแน่นแสงสายฟ้าสีม่วงสาดส่องรวมตัวกันเป็นกระบี่ยาวเล่มหนึ่งมองไปที่เหลยเฉินเจียงยงหลี่ค่อยๆยืนขึ้นเหลยผู้เฒ่าไม่คิดว่าเจ้าจะทะลวงเข้าสู่ขั้นปรมาจารย์ยุทธแล้วดูเหมือนว่าเงื่อนไขของตระกูลจางจะดีมากจริงๆไม่แปลกใจเลยที่เจ้าจะทรยศเหลยเฉินอบยักหน้าขอบคุณท่านที่เข้าใจอย่างไรเสียข้าก็ติดอยู่ที่ขั้นนี้มากว่ายี่สิบปีแล้วจากนั้นเขาก็หยุดเล็กน้อยถอนหายใจแล้วกล่าวขอโทษท่านประธานเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆลูกศรสายฟ้าลอยขึ้นในดวงตาที่แก่ชราและขุ่นมัวมีความรู้สึกผิดซ่อนอยู่เล็กน้อยความละอายใจ เจียงหยงหลี่เผชิญหน้ากับความตายด้วยรอยยิ้มปราศจากความหวาดกลัวเหลยผู้เฒ่าไม่ต้องขอโทษเจ้าให้เวลาข้าสิบนาทีสุดท้ายเพื่อสั่งเสียข้าก็พอใจมากแล้วอย่างไรเสียเจ้าก็ต้องแบกรับความเสี่ยงอย่างใหญ่หลวงอีกทั้งกลุ่มบริษัทเจียงอันถูกทำลายจนถึงขั้นนี้การทรยศของเจ้าก็เป็นทางเลือกที่ช่วยไม่ได้เพื่อรักษาชีวิตของตนเองเจียงหยงหลี่จ้องมองเหลยเฉินในแววตาไม่มีความเคียดแค้นแม้แต่น้อยเพราะเขาก็รู้ดีสถานการณ์ในวันนี้ล้วนเป็นผลมาจากความสามารถที่ไม่เพียงพอของข้าเองแม้ว่าพ่อบ้านเหลยจะไม่ทรยศก็จะมีคนอื่นมาลอบสังหารข้าอยู่ดีเหลยผู้เฒ่าเมื่อได้ยินก็รู้สึกสะเทือนใจเล็กน้อยขอบตาแดงก่ำโปรดไปสู่สุคติเถิดท่านข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องคุณหนูทั้งสองพูดจบลูกศรสายฟ้าอันบ้าคลั่งก็พุ่งออกไปโดยไม่รอช้า ทะลุหัวใจของเขาในที่สุดวิดีโอก็ปิดลงโดยสมบูรณ์แม้ว่าข้าจะคุ้นเคยกับการพลัดพรากจากเป็นจากตายแต่ในใจก็ยังคงนับถืออยู่บ้างชายวัยกลางคนผู้นี้เป็นชายอกสามศอกเหล็กกล้าจริงๆแม้เผชิญความตายก็ยังสงบนิ่งเพียงแต่ไม่คิดว่ายังไม่ถึงเดือนเจียงอวินชิงก็จะต้องเปลี่ยนจากคุณหนูตระกูลใหญ่กลายเป็นหญิงสาวผู้ยากจนอีกทั้งยังจะถูกตระกูลจางเล่นงานเรียกได้ว่าชะตาใกล้ขาดแล้วจากนั้นข้าก็เปิดไฟแนบเพื่อดูของขวัญจากเจียงหยงหลี่เมื่อมองดูก็พลันเบิกตากว้างไม่คิดว่าจะเป็นอุปกรณ์ระดับมหากาพย์เจาะทะลวงและเป็นระดับมหากาพย์ขั้นต่ำเมื่อสวมใส่จะได้รับพลังเจาะเกราะถาวร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีพลังเจาะเกราะเป็นคุณสมบัติที่ล้ำค่ามากสำหรับศัตรูประเภทเลือดหนาพลังป้องกันสูงถือเป็นระดับเทพเลยทีเดียวเกือบจะได้รับผลประโยชน์เพิ่มความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เทียบเท่ากันแววตาข้าสั่นไหวจึงอัปเกรดอุปกรณ์นี้ทันทีต่างหูผู้ควบคุมวายุระดับมหากาพย์ขั้นกลางทะลวงเกราะกล้ามเนื้อทำลายเกราะเหล็กกล้าผนึกไฮโดรเจนเมื่อสวมใส่จะได้รับพลังเจาะเกราะถาวร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังอัปเกรดค่าพลังก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งเกือบเทียบเท่ากับพลังเจาะเกราะครึ่งหนึ่งสำหรับข้าแล้วไม่มีแท้งอีกต่อไปมีแต่ตัวบางๆเท่านั้นข้าลุกขึ้นเดินออกจากถ้ำอย่างช้าๆพร้อมกับอ่านจดหมายของตนเองต่อไปข้อความที่จี้เหยาส่งมามีมากที่สุดถึงหลายสิบฉบับซูหมิงข้ามีข่าวดีจะบอกเจ้าข้าทะลวงขั้นที่หนึ่งแล้วเหยียนเจ๋อและพวกอวินชิงก็ทะลุเลเวลสิบสามแล้วซูหมิงเจ้าอยู่ในดันเจี้ยนไหนพวกเราทำภารกิจหอคอยสวรรค์ครั้งนี้เสร็จแล้วเจ้ายังไม่มีข่าวคราวเลยซูหมิงเจ้าไม่ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นใช่ไหมผ่านไปสิบกว่าวันแล้วเจ้าอยู่ที่ไหนกันแน่ข้าใกล้จะทะลวงขั้นที่สองแล้วนะน่าจะตามเจ้าทันแล้วถ้าเจ้ายังอยู่ก็ตอบกลับมาบ้างสิส่วนเหยียนเจ๋อผู้เย็นชาก็ส่งจดหมายมาให้ข้าซูหมิงหากประสบปัญหาให้ส่งพิกัดมาเขามีเพียงประโยคสั้นๆแค่นี้พอจะนึกภาพออกว่าถ้าข้ามีปัญหาจริงๆพวกเขาจะต้องทิ้งทุกอย่างแล้วมาช่วยทันทีแต่ข้าก็ไม่ได้ตอบกลับไปเลยเพราะข้าสลบสลายมาตลอดจากนั้นข้อความล่าสุดคือเมื่อสามวันก่อนครั้งนี้น้ำเสียงของจี้เหยาเต็มไปด้วยความร้อนรนอย่างที่สุดบ้านของพวกอวินชิงเกิดเรื่องแล้วมีนักฆ่ากำลังไล่ตามพวกเราอยู่ตอนนี้พวกเราอยู่ในดันเจี้ยนโชคดีที่สภาพแวดล้อมของดันเจี้ยนนี้ซับซ้อนเหยียนเจ๋อกำลังพาพวกเราหนีและซ่อนตัวแต่เกรงว่าจะทนได้ไม่นานพวกเราอาจจะต้องจากกันตลอดกาลแล้วเมื่อเห็นข้อความเหล่านี้แววตาข้าก็พลันแข็งกร้าวขึ้นสังเกตเห็นว่าเจียงอวินชิงไม่เคยส่งข้อความมาให้ข้าเลยคาดว่าก่อนที่เจียงหยงหลี่จะตายตระกูลจางก็ได้วางแผนการไว้ล่วงหน้าแล้วปิดกั้นการติดต่อทั้งหมดของเจียงอวินชิงและพี่สาวของนางความสามารถในการสื่อสารข้ากำหมัดแน่นความโกรธปะทุขึ้นในใจ คนเหล่านี้คือเพื่อนเพียงกลุ่มเดียวของข้าในชาตินี้อย่างน้อยในตอนนี้พวกเขาก็จริงใจกับข้าจี้เหยาในชาติที่แล้วถึงกับสละชีวิตเพื่อข้าหวังว่าเหยียนเจ๋อจะฉลาดพอที่จะพาพวกเขาเอาตัวรอดได้อีกสักพักจากนั้นข้าก็ใช้ก้าวพริบตาหลิงโปพุ่งออกไปนอกถ้ำทันทีแต่เมื่อมาถึงปากถ้ำข้าก็ตกตะลึงทันทีก่อนหน้านี้ยังอยู่ใต้ทะเลตอนนี้ก้าวออกจากถ้ำกลับมาถึงบนฝั่งโดยตรงความรู้สึกเมื่อครู่ตอนก้าวออกจากถ้ำราวกับเป็นวงเวทเคลื่อนย้ายคิดว่าเป็นบรรพบุรุษของเผ่าซีอี้ที่ได้วางค่ายกลนี้ไว้ล่วงหน้าเพื่อให้ลูกหลานที่ได้รับสมบัติล้ำค่าไม่ต้องว่ายน้ำขึ้นมาจากใต้ทะเลอีกและได้ตั้งจุดเคลื่อนย้ายไว้ในเผ่าโดยตรงไกลออกไปถึงกับมองเห็นแท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าซีอี้บนพื้นมีดีงูที่แตกละเอียดและวางอยู่เกรงว่าพวกเขาคงจะรู้แล้วว่าสิ่งที่ข้าให้ไปคือไข่ศักดิ์สิทธิ์ปลอมทันใดนั้นเสียงคำรามอันดังสนั่นก็ดังมาจากท้องฟ้าด้านหลังราวกับเสียงสัตว์ป่านับล้านตัวคำรามพร้อมกันจนเกิดเป็นเสียงหันไปมองแววตาข้าก็สั่นสะท้านในทันทีเห็นเพียงฝูงปลานับไม่ถ้วนหนาแน่นฝูงปลาใหญ่รวมตัวกันอยู่บนท้องฟ้าพวกมันแหวกว่ายในอากาศก่อตัวเป็นกองทัพอันยิ่งใหญ่ปลาเหล่านี้ก็คือปลาจากบ่อปลาเยือกแข็งหลับไหลก่อนหน้านี้ทั้งเผ่าถูกล้อมไว้หมดสิ้นไม่มีทางหนีจึงกลายเป็นพื้นที่ต่อสู้หลักไม่สามารถทำการออกจากดันเจี้ยนได้เลยคำเตือนคำเตือนท่านได้เข้าสู่พื้นที่ต่อสู้บอสลับแล้วโปรดเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้เสียงของกฎเกณฑ์ทำให้แววตาข้าเย็นเยียบตอนนี้ข้าเพียงต้องการออกจากดันเจี้ยนเพราะทางฝั่งจี้เหยาพวกเขากำลังคับขันอย่างที่สุดแต่ดูจากสถานการณ์นี้ในระยะเวลาสั้นๆเกรงว่าจะยังออกไปไม่ได้บอสตัวนี้ใหญ่เกินไปไม่ใช่แค่ตัวเดียวแต่เกิดจากการรวมกลุ่มกันการจะสังหารเดี่ยวได้นั้นเป็นเพียงฝันกลางวันแม้แต่ทีมระดับสี่ข้ามขั้นในระยะเวลาสั้นๆก็เกรงว่าจะเอาชนะไม่ได้ขณะที่ข้ากำลังครุ่นคิดก็ได้ยินเสียงคำรามของมนุษย์กิ้งก่าจากด้านหน้าพวกเรามนุษย์กิ้งก่าเผ่าอู้ค่าเฝ้าสถานที่แห่งนี้มานับร้อยปีก็เพื่อวันนี้เพื่อกำจัดอสูรร้ายที่สร้างความเดือดร้อนไปทั่วดินแดนนี้ให้สิ้นซากนี่คือภารกิจที่บรรพบุรุษมอบให้พวกเราการต่อสู้ในวันนี้คือเกียรติยศอันสูงสุดพวกเราจะกลายเป็นนักรบผู้กล้าผลคือมนุษย์กิ้งก่าหนุ่มเหล่านั้นยังพูดไม่ทันจบก็ถูกปลาประหลาดร่างยักษ์สองสามตัวบดขยี้จนกลายเป็นกองเนื้อเละแม้มนุษย์กิ้งก่านับร้อยจะทุ่มสุดกำลังก็ยากที่จะได้เปรียบในหายนะครั้งนี้แนวป้องกันของมนุษย์กิ้งก่าถอยร่นอย่างบ้าคลั่งหัวหน้าเผ่าถัวกังถือดาบใหญ่พุ่งไปอยู่แนวหน้าสุดเลเวลของเขาสูงถึง สี่สิบเก้า ระดับสี่ข้ามขั้นสูงสุดแขนที่เหวี่ยงดาบทุกครั้งล้วนมีพลังมหาศาลเหล่านักรบหนุ่มแห่งอู้ค่าพวกเราถูกปิดล้อมแล้วไม่มีที่ให้หนีการต่อสู้คือจุดหมายสุดท้ายของพวกเราหลังจากการรบครั้งนี้สิ้นสุดลงผู้ที่รอดชีวิตจะได้รับตำแหน่งนักรบผู้กล้าทันทีเสียงดังก้องไปทั่วฟ้ามนุษย์กิ้งก่าทุกคนตื่นเต้นอย่างมากตำแหน่งนักรบผู้กล้าสำหรับเผ่ากิ้งก่าถือเป็นเกียรติยศสูงสุดตราบใดที่ได้รับตำแหน่งนี้ตายก็ไม่เสียดายข้าอยู่ไกลออกไปมองอย่างสงสัยไม่แน่ใจในใจครุ่นคิดว่าปลาประหลาดเหล่านี้ตื่นขึ้นมาได้อย่างไร ข้าน่าจะไม่ได้ไปรบกวนพวกมันหรือว่าจะเป็นมนุษย์กิ้งก่ากลุ่มนี้หลังจากพบว่าไข่ศักดิ์สิทธิ์เป็นของปลอมก็โมโหแล้วตามกลับไปผลคือไปปลุกฝูงปลาโดยไม่ตั้งใจในเวลานี้ถัวจ้านที่กำลังต่อสู้อยู่ด้านหน้าก็หันมามองเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเขาก็โกรธจนแทบทนไม่ไหวในทันทีรีบหันไปมองหัวหน้าเผ่าท่านพ่อท่านพ่อก็คือคนผู้นี้ที่สับเปลี่ยนไข่ศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าเราถัวกังเมื่อได้ยินก็หันมามองเช่นกันเขายังคิดว่าลูกชายพูดจาเหลวไหลอย่างไรเสียการใช้ดีงูที่หามาได้ง่ายๆแลกกับตำแหน่งนักรบผู้กล้าถือเป็นการค้าที่ไม่ขาดทุนแน่นอนลูกชายของเขามักจะชอบใช้ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไม่มีใครรู้จักลูกดีเท่าพ่อดังนั้นในตอนแรกเขาจึงไม่เชื่อคำพูดของถัวจ้านแต่ตอนนี้เมื่อมองดูกลับมีมนุษย์คนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นในเผ่าอย่างกระทันหันหรือว่าที่ลูกชายพูดเป็นเรื่องจริงเขารีบพาถัวจ้านเดินมาหาข้าคมวดคิ้วถามมนุษย์เอ๋ยที่เจ้าเด็กนี่พูดเป็นความจริงหรือเมื่อได้ยินคำถามของหัวหน้าเผ่าสีหน้าของข้ากลับสงบนิ่งเช่นเคยสหายเผ่าซีอี้ท่านอาจจะเข้าใจอะไรผิดไปในบรรดามรดกของนักเต้นรำผู้ถือไม้เท้านั่นข้าพบเพียงลูกแก้วแสงสีเขียวลูกนั้นแล้วมอบให้ท่านหากสิ่งนั้นไม่ใช่ไข่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกท่านข้าก็ไม่ทราบเบาะแสแล้วคำพูดของข้าทำให้ถั่วจ้านเกิดความสงสัยในตัวเองเล็กน้อยแต่ในไม่ช้าแววตาของเขาก็แน่วแน่ยิ่งขึ้นเป็นไปไม่ได้เป็นคนของทีมนั้นที่ขโมยไข่ศักดิ์สิทธิ์ไปพวกเราไล่ตามอยู่นานกว่าจะสืบพบคิ้วข้ากระตุกพลันก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเป็นไปได้หรือไม่ว่าพวกเขาเอาไข่ศักดิ์สิทธิ์ออกไปจัดการแล้วอย่างไรเสียนั่นคือทีมไม่ใช่คนเดียวไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะมีพรรคพวกคนอื่นอีกท่านมากล่าวโทษข้าที่นี่จะมีประโยชน์อันใดข้าเชิดหน้าอกขึ้นสีหน้าสงบนิ่งขัดจังหวะคำพูดของอีกฝ่ายโดยตรงนี่คือในการเจรจาภาษากายที่แสดงความมั่นใจอย่างยิ่งสามารถกดดันอีกฝ่ายได้อย่างแนบเนียนถัวจ้านเมื่อได้ฟังก็ตกอยู่ในภวังค์ความคิดต้องยอมรับว่ามนุษย์ผู้นี้พูดมีเหตุผลอยู่บ้างหัวหน้าเผ่าถัวกังยืนมองเหตุการณ์นี้เงียบๆอยู่ข้างๆดูเหมือนว่าประสบการณ์ที่ลูกชายเล่ามาจะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดแต่มนุษย์ผู้นี้ก็หน้าไม่แดงใจไม่สั่นดูไม่มีท่าทีร้อนตัวแม้แต่น้อยชั่วขณะหนึ่งเขาก็ยากที่จะตัดสินใจว่าจะเชื่อใครดีแต่ตอนนี้ศัตรูตัวฉกาจอยู่ตรงหน้าเรื่องนี้ต้องรีบจัดการโดยเร็วถัวจ้านยังคงไม่ยอมแพ้ยืนกรานพูดว่าที่เจ้าพูดก็มีเหตุผลอยู่บ้างแต่การจะหลอกท่านพ่อหัวหน้าเผ่าของข้าคงยังไม่พอเจ้าจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมของมนุษย์พวกนั้นหรือเจ้าคิดว่าการฆ่าชายคนนั้นจะสามารถล้างความสงสัยได้พวกมนุษย์อย่างพวกเจ้าถนัดที่สุดคือการทอดทิ้งเพื่อนร่วมทีมเมื่อเผชิญหน้ากับความเป็นความตายเหมือนกับที่ชายคนนั้นทอดทิ้งสมาชิกทีมหญิงคนนั้นแล้วหนีไป ไม่แน่ว่าการที่เจ้าฆ่าเจ้าหมอนั่นต่อหน้าข้าก็เป็นการแสดงละครเพื่อช่วยผู้หญิงคนนั้นเท่านั้น ถัวจ้านพูดร่ายยาวจนปากแทบจะพ่นไฟแต่ข้ากลับไม่ตื่นตระหนกเลยแม้แต่น้อยยิ้มอย่างใจเย็นเรื่องเหล่านี้ข้าอธิบายได้ด้วยคำพูดเพียงประโยคเดียวนั่นคือข้ายังคงอยู่ที่นี่ถ้าข้าสับเปลี่ยนจริงๆกลืนไข่ศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าท่านไปข้าจะกล้ากลับมาได้อย่างไรกลับมาที่เผ่าของพวกท่านนี่ไม่ใช่การหาเรื่องตายหรือข้าใจซื่อมือสะอาดไม่ละอายแก่ใจจึงกล้ามาที่นี่เมื่อคำพูดนี้หลุดออกไปถัวจ้านถึงกับพูดไม่ออกชั่วขณะแม้แต่หัวหน้าเผ่าถัวกังก็มีแววตาครุ่นคิดเห็นได้ชัดว่าถูกโน้มน้าวไปบ้างแล้วจริงๆแล้วข้าก็เหงื่อตกอยู่เงียบๆข้ากำลังเดิมพันว่าพวกเขาไม่เห็นข้าเคลื่อนย้ายมาจากในถ้ำพลังต่อสู้ของถัวกังนี้แข็งแกร่งกว่าถัวจ้านลูกชายของเขาหลายสิบเท่าแรงกดดันที่แผ่ออกมาก็สุดยอดเช่นกันถัวกังก้าวเท้าอย่างมั่นคงเข้ามา มนุษย์เอ๋ยตรรกะของเจ้าชัดเจนกว่าลูกชายข้าดังนั้นข้ายินดีที่จะฟังเจ้าพูดตอนนี้ข้าจะถามคำถามสุดท้ายกับเจ้าในเมื่อไข่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เจ้าที่ขโมยไปและเจ้าก็ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเผ่ากิ้งก่าของพวกเราเช่นนั้นแล้วเหตุใดเจ้าจึงมาปรากฏตัวที่นี่พลางพูดในดวงตาสีเขียวมรกตของเขามีประกายสังหารวาบผ่านกลิ่นไอแรงกดดันระดับสี่ข้ามขั้นสูงสุดถาโถมเข้ามาหากคำตอบของข้าไม่สามารถโน้มน้าวเขาได้อย่างสิ้นเชิงเช่นนั้นเขาก็จะลงมือโดยไม่ลังเลสีหน้าข้าเย็นชาไม่มีการครุ่นคิดแม้แต่น้อยตอบหัวหน้าเผ่าทันทีท่านหัวหน้าเผ่าง่ายมากข้ามาเพื่อฆ่าบอสคาดว่าพวกท่านก็คงรู้โลกนี้ได้กลายเป็นดันเจียนไปแล้วข้าก็เป็นเพียงนักผจญภัยธรรมดาคนหนึ่งที่เข้ามาเก็บเลเวลที่นี่เท่านั้นบอสตัวนี้คือบอสลับมันช่างน่าดึงดูดใจยิ่งนักหากสังหารได้ข้าจะได้รับรางวัลที่ไม่ธรรมดานี่คือเหตุผลที่ข้ามาที่นี่เมื่อพูดถึงตรงนี้ข้าเหลือบมองไปทางถัวจ้านแวบหนึ่งอีกอย่างพี่ถัวจ้านก่อนหน้านี้ท่านก็เคยชวนข้ามาที่เผ่าของพวกท่านด้วยตัวเองหรือว่าท่านลืมเรื่องนี้ไปแล้วขณะพูดข้ายังแอบชั่งน้ำหนักกระบี่ยาวสีเทาดำในมือเล็กน้อยคมดาบที่มีคุณภาพไม่ธรรมดาสะท้อนประกายแหลมคมสีเทาทะมึนราวกับความตายเป็นการบ่งบอกว่าพลังของข้าก็แข็งแกร่งมากเช่นกันข้าใช้ท่าทางที่ไม่สะดุดตานี้เพื่อบอกหัวหน้าเผ่าว่าข้าเองก็ไม่ใช่คนที่น่ารังแกหากท่านยืนกรานจะฆ่าข้าก็อาจจะต้องสู้กันสักพักและทุกวินาทีที่สู้กันคนในเผ่าของท่านก็จะตายเปล่าไปเป็นจำนวนมากสงครามจิตวิทยาครั้งนี้เรียกได้ว่ากดดันได้อย่างง่ายดายในที่สุดหัวหน้าเผ่าก็ยกมือขึ้นกุมเก็บดาบประหารมาลงหนุ่มน้อยเจ้าโน้มน้าวข้าได้แล้วตอนนี้ศัตรูตัวฉกาจอยู่ตรงหน้าพวกเขาต้องการรวบรวมพันธมิตรให้ได้มากที่สุดข้าลงมือช่วยเหลือไม่แน่ว่าอาจจะช่วยให้เด็กๆในเผ่ากิ้งก่ารอดชีวิตได้มากขึ้นตอนนี้เรื่องนี้สำหรับถัวกังแล้วน่าดึงดูดใจยิ่งกว่าไข่ศักดิ์สิทธิ์เสียอีกหากวันนี้พลั้งเผลอไปเพียงเล็กน้อยตัดสินใจผิดพลาดก็อาจจะต้องเผชิญกับการสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะจัดการเรื่องนี้อย่างรอบคอบมนุษย์เอ๋ยเจ้าบอกว่ามาที่นี่เพื่ออสูรฉลามเช่นนั้นก็เชิญลงมือได้เลย เขาจับดาบใหญ่หนาหนักใบหน้าเย็นชาในคำพูดมีความหมายข่มขู่เล็กน้อยนั่นเป็นเรื่องธรรมดาสีหน้าข้าเรียบเฉยใช้ก้าวพริบตาหลิงโปกวัดแกว่งกระบี่พุ่งออกไปกระบี่วายุทมินส่งเสียงหึ่งแล้วลอยออกจากฝักภายใต้อิทธิพลของพลังควบคุมกระบี่มันก็บินขึ้นไปฟาดฟันด้วยตัวเองกรีดรอยยาวหลายสายกลางอากาศข้าเพ่งสมาธิคมมีดจิตวิญญาณก็ฟันออกไปเช่นกันส่องประกายเจิดจ้าสับปลาประหลาดเป็นชิ้นๆราวกับซาชิมิในพริบตามือซ้ายกุมกระบี่ยาวนำกระแสก็ตกลงในฝ่ามือพร้อมกันนั้นมือขวาก็ชักเพลิงคู่รอยประทับมรณะกลายเป็นพายุหมุนพุ่งทะยานไปแนวหน้าสุดของสนามรบในพริบตาประกายกระบี่อันยุ่งเหยิงหมุนวนร่ายรำไปทั่วฟ้าทำให้ตาลายพร่ามัวในชั่วพริบตาก็ช่วยลดแรงกดดันให้มนุษย์กิ้งก่าได้มากหนุ่มๆของเผ่ากิ้งก่าล้วนเป็นชายหนุ่มเลือดร้อนพลันก็ถูกท่าทางองอาจในการต่อสู้ของข้ากระตุ้นความปรารถนาในชัยชนะทันทีพลันฮึกเหิมขึ้นมาทันทียกมือกุมใช้ทักษะช่างตีเหล็กวิชาหลอมรวมปราณจากซากศพของมนุษย์กิ้งก่าและปลาประหลาดหลอมรวมเป็นกระบี่ยาวสามเล่มข้าประสานนิ้วเป็นกระบี่แล้วสะบัดเบาๆพลันกระบี่ทั้งสามเล่มก็ร่ายรำกลางอากาศฟาดฟันฝูงปลานั้นประสิทธิภาพการสังหารอันน่าสะพรึงกลัวทำให้เผ่ามนุษย์กิ้งก่าชื่นชมไม่หยุดถัวจ้านมองเงากระบี่ที่ร่ายรำทั่วฟ้าจนตาค้างมนุษย์ผู้นี้แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ได้อย่างไรแม้แต่ผู้อาวุโสก็เกรงว่าจะไม่เก่งกาจเท่าเขามีเพียงท่านพ่อเท่านั้นที่พอจะสู้กับเขาได้เขาไม่คิดว่ามนุษย์ผู้นี้จะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้เกินความคาดหมายของเขาไปมากข้าตั้งเป้าหมายในใจภายในสิบนาทีต้องฆ่าบอสตัวนี้ให้ได้แล้วออกจากดันเจี้ยนนี้หัวหน้าเผ่ามนุษย์กิ้งก่าถัวกังมองแผ่นหลังที่กำลังต่อสู้อย่างดุเดือดของข้าในใจก็รู้สึกโล่งอกอยู่บ้างที่ตนเองตัดสินใจได้ถูกต้องมีพันธมิตรเผ่ามนุษย์ผู้นี้บางทีอาจจะผ่านพ้นภัยพิบัติครั้งนี้ไปได้จากนั้นเขาก็คำรามแล้วพุ่งไปแนวหน้าสุดกวัดแกว่งดาบใหญ่ของเขาอย่างบ้าคลั่งทุกครั้งที่โจมตีจะมีปลาประหลาดหลายสิบหรือแม้แต่นับร้อยตัวถูกฟาดจนเป็นเศษเนื้อเละการโจมตีเป็นวงกว้างเช่นนี้ข้าเองก็ยังสู้ไม่ได้นอกจากผู้สำเร็จโทษมังกรและผู้ส่งสารสอนบาปข้าแทบไม่มีทักษะใดที่มีขอบเขตกว้างขนาดนี้แต่ถัวกังกลับโจมตีธรรมดาทุกครั้งก็มีขอบเขตกว้างขนาดนี้และนี่คือความแตกต่างระหว่างระดับสี่ข้ามขั้นสูงสุดกับระดับสามข้ามขั้นข้าประเมินว่าถ้าสู้กับถัวกังจริงๆน่าจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ หรือแม้แต่ข้าเองก็อาจจะเสียเปรียบนี่มันท้าทายข้ามขั้นไปสิบกว่าเลเวลเชียวนะคุณชายตระกูลเซียวบางคนยังไม่กล้าข้ามขั้นขนาดนี้ข้าจ้องมองไปข้างหน้าใช้เนตรแห่งการหยั่งรู้กับฝูงปลาประหลาดนี้ผู้กลืนกินแห่งทะเลสาบน้ำแข็งราชันหมื่นมัจฉาบอสลับเลเวลสี่สิบ บเก้า พลังชีวิตปัจจุบันไม่บาดเจ็บ ต้องเข้าสู่ระยะที่สองจึงจะสร้างความเสียหายแก่ร่างจริงของมันได้ คุณสมบัติโดยรวมยากที่จะวัดได้ บอสประเภทฝูงคุณสมบัติในระยะปัจจุบันไม่สามารถวัดได้ เมื่อเห็นเช่นนี้ข้าก็ขมวดคิ้วแน่น ในระยะนี้การโจมตีทั้งหมดล้วนไร้ผล ไม่สามารถสร้างความเสียหายให้บอสได้แม้แต่น้อย ทุกอย่างเป็นเพียงการปูทางเพื่อเข้าสู่ระยะที่สองข้ากำคมดาบแน่น รู้สึกว่านิ้วสั่นเทา ก็แค่ปลาหนึ่งหมื่นตัวไม่ใช่หรือ ยิ่งคลื่นลมแรงประสบการณ์จากปลาก็ยิ่งมาก ข้าจะต้องฆ่าล้างดันเจี้ยนนี้ให้ได้ เหล่านักรบผู้กล้าเผ่ากิ้งก่า ข้ามีข่าวสำคัญจะแจ้ง หลังจากฆ่าปลาครบหนึ่งหมื่นตัวแล้วเท่านั้น บอสตัวนี้จึงจะปรากฏร่างจริงออกมา ขอให้พวกท่านจงทุ่มสุดกำลังในการฟาดฟัน เสียงของข้าดังก้องไปทั่วสนามรบ แม้ว่านี่จะสร้างแรงกดดันให้พวกเขามากขึ้น แต่ก็จะนำมาซึ่งแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม